จอยตื่นได้แล้วลูก เปิดเทอมวันแรกอย่าไปสายนะ
ครับ
ครับไปเลยนะครับ
ตั้งใจนะดีๆลูก
ครับผม
ตั้งใจเรียนนะล่ะ
ครับ
เฮ้ยแว่น ไปไหนวะ
ไปเรียน
นายชื่ออะไรวะ
จอย
เฮ้ยชื่อเราขายกันเลยเราชื่อจอนนะเว้ยนายห้องอะไรวะ
ห้อง11
เย็นนี้นายว่างเปล่าวะ
มีเรียนพิเศษ
เฮ้ยไปเที่ยวกับเราดีกว่า หนุกนะเว้ยเรียนไม่ต้องเรียนหรอก ไปเที่ยวดีกว่า
กลับบ้านครับ
กลับบ้านเหรอไปเที่ยวกับเราดิเที่ยวเราหนุกนะ เฮ้ยกูว่าคาบแรกก็ไม่ต้องเรียนหรอกจานไม่ดูหรอกโดดกันดีกว่าเว้ย
ไม่ได้ครับเดี๋ยวอาจารย์เขาว่าครับ
เปิดเทอมวันแรกงั้นเข้าเรียนก็ได้วะไปเราไปเข้าเรียนกันดีกว่า
จอย ตั้งใจอ่านหนังสือลูก
ครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อลงไปทำงานงานเยอะ
เฮ้ยจอยนายเป็นไรวะ
เครียดว่ะ
เครียดเรื่องอะไรวะ
เรื่องเรียนเลยปวดหัวหาเลย
เครียดทำไมวะ
เรียนหนักว่ะ
นายเครียดเหรอเรามีวิธีช่วยนะ
วิธีอะไรวะ
นายอยากลองเหรอ
มันเป็นวิธีดีวะ
นายลองดู อาจจะหายเครียดได้นะเว้ยเพื่อน
เราไม่เอาเลย
ลองเถอะเพื่อจะหายเครียดนะเว้ยเพื่อน จริงดินายลองเลย
ไม่เอาดีกว่า
อะไรวะอีกทีเดียว
ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยเจ๋งว่ะไอ้สัส นายแม่งใจแม่งได้ว่ะ
เฮ้ยปานโดนทืบ
เฮ้ยใครกระทืบวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยไปดิ
สวัสดีลูก วันนี้เกรดออกไม่ใช่เหรอ ไหนใบเกรดดูหน่อย เฮ้ยทำไมเกรดตกขนาดนี้วะ ส่งให้ไปเรียนให้ไปเรียนมันเนี่ย
เนี่ย
เหลวไหลใหญ่แล้ว
แต่พ่อแบบนี้ไงไม่เข้าใจผมเลยอ่ะ ทำแต่งานอ่ะแม่ทิ้งพ่อไปคนแล้ว
เฮ้ยจอยนายเป็นอะไรวะนายดูเครียดๆวะ
ทะเลาะกับพ่อมาดิ
เฮ้ยทะเลาะเรื่องอะไรวะ
พ่อไม่เข้าใจเราเลย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องเครียดเรามีทางออกนายไปกับเรา เราพาไป ไปเพื่อน พี่ครับเอาของหนะฮะ ค่าของเท่าไหร่ครับ300เนาะเฮ้ยจ่ายตังค์มาดิ นี่ครับพี่300ฮะ อ่ะจอยมึงเอาไปลอง เชื่อกูมันจะดีขึ้นเว้ยเพื่อน
เฮ้ยนายทำอะไรอะ
เปล่าไม่มีอะไร
นายไม่ควรยุ่งกับยาพวกนี้นะเว้ย
อย่ามายุ่งกับเราดีกว่าวะ
นายเลิกมันเถอะ ยาพวกเนี้ย
นายอย่ามาเกี่ยวอะไรเลยกับเราดีกว่าวะ
เรามีวิธีเว้ย
วิธีอะไร
ลองมาละ
เออเอาดิ
ไปดีปะ เป็นไงดีขึ้นปะ
เหนื่อยที่ผาย
เฮ้ยเนี่ยแหละพวกนี้แหละที่อาจารย์บอกให้มาทดสอบ
ไหน อะไรวะ
ใช่
เพื่อน
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด
เอาเลยครับ
สวัสดีลูก
เก็บเอาเหรอครับพ่อ
ไหนเอามาดูหน่อยดิ
นี่คร
อ๋อเกรดดีขึ้นนี่หว่า ตอนนั้นพ่อขอโทษนะลูกแต่ตอนนี้พ่อมีเวลาให้ลูก
ผมขอโทษพ่อเหมือนกันนะ มาพ่อนะ
โอเคเดี๋ยวกูตัดมันเป็นเบื้องหลัง เฮ้ยไปเอาหนังสือดิเอาหนังสือ เร็วเรียบแล้ว เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเอาหนังสือดิเอาหนังสือ
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด
คือมันไม่ได้แล้วไงตอนแรกมึงกระทืบไปตรงนู้น
เข้ามาไม่เคยหยุด
เขาจะไปตรงนู้น
ทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลือกไปเพราะใจบอก
เฮ้ยมึงถ่ายไปเลยไปเฮ้ยดิ ไปเฮ้ยปุ๊บมึงก็หยุดก่อน
เลือกไปเพราะใจบอก
แล้วก็ค่อยมาขึ้นกูใกล้ไป
แล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด
เอองั้นเดี๋ยวกูไปหยุดให้มึง
ไม่ใช่ปุ๊บ
เพียงเพราะมันต่าง
ไอ้นี้
อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น
ไอ้เบิร์ดมึงก็ทำนะ เฮ้ย
สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหน
เออเร็วเร็วเร็ว
ก็ไม่เจอใคร
มา
ที่จะรู้ความจริงข้างใน
เฮ้ย
และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ ว่าเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่าง